สวัสดีครับผมวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสี่ นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับฟาร์มโคจากจำรัดนะครับ วันนี้ผมเข้ามารดน้ำเรียนนะครับก็เลย มาพูดคุยกับ ชาวสวนเรียนนะครับผมว่า อันนี้คือ ต้นทุเรียน กำลังแตกยอดนะครับผมนี่ คือคุณภาพปุ๋ยขี้วัวน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ผสมไตรโคเดอร์มา อันนี้ต้นประมาณอยู่ สิบห้าเดือนนะครับสิบห้าเดือนหนึ่งปีสามเดือนนะครับผมดู สูงประมาณเนี้ย เมตรห้าสิบเมตรหกสิบนะครับผมอันนี้ต้นต้นที่สมบูรณ์หน่อยต้นที่สวยหน่อยครับ ลักษณะนี้ ดูต้น ต้นที่ต้นเล็ก ที่ไม่สมบูรณ์ก็ประมาณนี้ ประมาณ ประมาณเอวผมเนี่ยอันนี้กำลังแตกยอดแตกใบ ดูนะครับประมาณนี้ เอวหน้าอกผมนะครับประมาณ เมตร เมตรสิบเมตรยี่สิบนะครับผมเนี่ย อันนี้ผมใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวนะปุ๋ยขี้วัวนี่ก็ยังมีอยู่ เนี่ย อันนี้คือปุ๋ยปุ๋ยหมักผมทำเองนะครับผม ปุ๋ยขี้วัวสดเนี่ย นี่ก็ยังเป็นก้อนเป็นอะไรอยู่ อันนี้คือปุ๋ยขี้วัวสด ปุ๋ยขี้วัวสด หมักน้ำหมักปลาทะเลนะครับผมแล้วก็ผสมไตรโคเดอร์มา ตอนนี้ผมจะให้มาดู มาดูพริกที่ผมปลูกอยู่ข้างหนำนะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพริกขี้นกพริกป่า นี่ครับ เนี่ยผมใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวสดน้ำหมักปลาทะเลนะครับผมเนี่ยเรื่องพริกนี้คือเรื่อง อ่อนต่อโรคมากนะครับผม พริกนี้เรื่องเรื่องพริกเรื่องไอ เรื่องเชื้อลงเชื้อราเนี่ยถ้าเป็นเชื้อลงเชื้อราเนี่ยพริกพวกนี้มันจะไวต่อโรคมากคือพูดง่ายๆคือ มันจะตายถ้ามีชงเชื้อรานะครับอันนี้ มันคือพริก ดูครับ พริกขี้หนูเองนะครับแต่ภาษาใต้เขาเรียกว่าพริกขี้นกนะครับ แต่มันไม่เหมือนนะครับมันอ้วน เห็นไหมปกติมันจะผอมเรียวเล็กๆนะครับแต่อันนี้มันเขาเรียกว่า มันอ้วน ใบก็เขียวนะครับนี่คือปุ๋ยคุณภาพปุ๋ยขี้วัวนะครับผม เนี่ยผมปลูกอันนี้ ผมปลูกมาได้สามเดือนนะครับสามเดือนเนี่ยสามเดือน ผมมาทดลองกับพริกปลูกได้สามเดือนผมก็จะดูว่าพริกต้นนี้มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับผมใส่ปุ๋ยมาแล้วตั้งแต่เริ่มใส่ เริ่มใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวนะครับผมเนี่ยอันนี้ต้นเล็กเพิ่งปลูกใหม่ได้ประมาณสัก สักเดือนหนึ่ง อันนี้ภรรยาผมเป็นคนมาปลูกนะครับ อันนี้เป็นการทดลองปุ๋ยผมด้วย คือ ตอนนี้ผมกำลังเอาปุ๋ยขี้วัวผมไปทดลองกับต้นพริกนะครับเพราะว่า เพราะว่าต้นพริกคือมีความอ่อนไหวกับ กับโรคพวกโรคลาอะไรมากครับ อาจจะ ถ้ามีเชื้อโรคเชื้อราอะไรตรงนั้นไอ้พริกพริกมันจะเน่าคือ ถ้าพริกเป็นเชื้อราลาขึ้นพริกขึ้นอะไรเนี่ย เม็ดพริกพวกนี้มันจะเน่านะครับมันจะไม่สดแบบนี้อันนี้ผม ประมาณสิบกว่าวันแล้วผมก็ยังคือพูดง่ายๆคือ ประมาณสิบ สิบห้าวันแล้วเนี่ย จะเกือบเดือนแล้วตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่มันเป็นเม็ดนะ เป็นเม็ดนี้ผมยังไม่เห็นมันแดงสักทีเลย ไอ้ที่แดงก็มีน้อยนะครับดู คือมันสุก ไม่เห็นมันสุกปกติ ประมาณสักสิบกว่าวันมันก็จะสุกแล้วเห็นไหมเนี่ย เพราะว่ายังไม่ได้เก็บไปมันก็สุกเป็นส่วนน้อยนะครับ อันนี้เกือบเดือนแล้วเนี่ยมันยังไม่เหลืองคือยังไม่สุกอันนี้คือคุณภาพเขาเรียกว่า คุณภาพขี้วัวนะครับขี้วัวปุ๋ยขี้วัวหมักนะครับผมผสมน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ผสมไตรโคเดอร์มา ปกติพริกชนิดนี้ผมเห็นตามปงขึ้นตามปงตามป่านะครับมันจะเม็ดเล็ก เผ็ดมาก คล้ายๆไอ้พริกขี้หนูแต่ภาษาใต้เขาเรียกว่าพริก พริกขี้นก นกมากินแล้วก็ขี้ใส่แล้วก็เกิดนะครับผมเขาเรียกว่าพริกขี้นกขี้นกถ้าพูดง่ายๆก็คือพริกขี้หนูเองครับแต่ว่าอันนี้คือผมปลูกแล้วมาได้ปุ๋ยปุ๋ยผมเม็ด เม็ดสั้นแต่อ้วนนะครับเผ็ดพริกนี้เผ็ดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า เกือบ รอบแรกเก็บไปแล้วนะครับผมอันนี้รอบที่สองประมาณเกือบเดือนแล้วจะเข้าเดือนแล้วนี่วันที่ยี่สิบสามตั้งแต่วันที่หนึ่ง ผมยังไม่เห็นมันพริกมันออกเป็นสีแดงยังไม่สุกทีนะครับเพราะว่าคุณภาพปุ๋ยอาจจะเขาเรียกว่า คงสภาพความสดความสดของเมล็ดพริกตัวนั้นได้ได้นานนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังปลูกแปลงพริกอยู่ประมาณอยู่ อยู่สักหนึ่งงานนะครับทดลองแล้วก็มาทดลองกับปุ๋ย ขี้วัวหมักน้ำหมักปลาทะเลนะครับขี้วัวสดเพราะว่า ผมเลือกพริกมาตรงนี้มาทดลองกับปุ๋ยเพราะว่า พริกมันอ่อนต่อโรคบางครั้งถ้าพริกเป็นโรคเมล็ดพริกมันจะเน่า จริงไหมครับถ้าคนเคยปลูกพริก ใบจะเหลืองตายนะครับผมอันนี้ผมก็เลยมาทดลองกับ กับต้นพริกอันนี้คือผมทดลองอยู่ข้าง ข้างข้างน้ำต้นหนึ่งตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยมาได้สามเดือนแล้วนี่คุณภาพก็เห็นลักษณะนี้ ใบเขียวแตกยอดพุ่มทรงสวย ไม่มีปุ๋ยอินทรีย์มาเข้า เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยขี้วัวทุกๆครั้งที่ผมเอาปุ๋ยมาใส่ มาใส่ต้นทุเรียนไอ้พริกตรงนี้มันก็จะได้รับอันนี้ส่งไปด้วยนะครับผม ทั้ง น้ำน้ำหมักพ่นพ่นทางใบนะครับผม พ่นทางใบธาตุอาหารเสริมอะไรต่างๆ คือต้นเรียนได้ได้อะไรพริกต้นนี้ก็จะได้ได้หมดทุกอย่างนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยว ค่อยดูการทดลองผมปลูกพริกประมาณหนึ่งงานอีกทีหนึ่งประมาณสามสี่ร้อยต้น สี่สี่ห้าร้อยต้นตรงนั้นแล้วก็ผมจะใช้ปุ๋ย ปุ๋ยหมักผมว่าพริกผมว่าตรงนั้นกับปุ๋ยหมัก <coughs> มันจะได้ผลไหมครับผม โดยที่ไม่ใช้สารเคมี เอาตรงนี้นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง เรื่องสวนเรียน ตอนนี้ผมทำใช้ไม้ค้ำ ไม้ค้ำลักษณะนี้ ยอดเรียนแล้วก็ผูกยอดเรียนติด ไม้ค้ำให้สูงที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันเขาเรียกว่า นกกระสาผมทำทั้งแปลงเลยนะครับอาจจะไกลมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยแต่ต้นเนี่ย มันมีหลายยอดผมก็ค้ำหลายต้นนะครับเนี่ย สามสี่ต้น อันนี้เสียบกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างอันนี้ต้นหลัก ผมก็เสียบ ผมก็ค้ำ ได้ผลนะครับผมเข้ามาแล้ว นกกระสาไม่เห็นเลยครับปกติผมเข้ามานี่นกกระสาจะบินว่อนเต็มไปหมดเลย ผมเดินเข้ามาจะบินขึ้นพูบขึ้น ยี่สิบสามสิบตัวนะครับตอนนี้พอผมค้ำไม้ปุ๊บมันไม่มาเลย แสดงว่ามันไม่มีที่กันบังไม่มียอดเรียนให้เหยียบตรงนี้ มันหากินยากลำบากปุ๊บมันก็ไปหากินที่อื่นนะครับได้ผลได้ผลนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันมาแล้วไปจับตามกอไผ่นู่น มันไกลนะครับถ้ามันไปจับตามกอไผ่มองมองมาหาเหยื่อข้างล่างตรงนี้ ใช้เวลาในการบินโฉบเข้ามากินเหยื่อมันใช้เวลานานหรือว่ามันมองไม่เห็นนะครับมันก็ไม่จับนะครับ มาจับอยู่ข้างล่างหรือว่ามันมาเดินอยู่ในพงหญ้าตรงนี้ ถ้ามันเดินอยู่พวกศัตรูไอ้เขาเรียก ไอ้อาหารที่มันเห็นขยับนิดหน่อยมันก็แอบหนีได้นะครับมันพอมันหากินไม่ได้ไม่มีที่แอบปุ๊บมันก็ไปหากินที่ใหม่ จริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงได้ผล ใครที่มีเขาเรียกว่า นกกระสาเยอะทำแบบผมลองลองทดลองทำดูนะครับ แต่ผมเข้ามาดูวันนี้ไม่มีสองสามวันแล้วเข้ามา ไม่มีแล้วตอนเย็นเดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง ว่าตอนเย็นจะมีไหม เมื่อเช้านี้ก็เห็นตัวหนึ่งยังเห็นอยู่ตัวหนึ่งแต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน โอเคนะครับเข้าเรื่องคือตอนนี้ จะมาพูดคุยเรื่องการบำ การดูแลสวนเรียนผมไม่ทราบว่าสวนอื่นดูแลเหมือนผมไหมครับขั้นตอนการดูแลมันเหมือนกันไหมครับเพราะว่าตารางการดูแลของของผมนะครับ การตารางดูแลของผมมันมี ภายหนึ่งเดือนนะครับว่ากิจกรรมหนึ่งเดือนคุณทำอะไรกับสวนเรียนบ้างนะครับส่วนของผมมันมีอยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่ง เรื่องการใส่ปุ๋ยครับเรื่องปุ๋ยหนึ่งการใส่ปุ๋ยสอง สองเรื่องเชื้อรานะครับเรื่องเชื้อราสามเรื่องธาตุอาหารเสริมให้ทางใบแล้วก็ทางดินนะครับ แล้วก็ สี่ สี่นะครับเรื่องการ การดูแลเรื่อง บำรุงรักษาเรื่องหญ้าใต้โคนเรียนนะครับผม เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับเรื่องที่หนึ่งคือตรงนี้เรื่องการใส่ปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยหมัก ขี้วัวหมักผมขี้วัวสดนะครับหมักกับน้ำหมักปลาทะเลผสมกับไตรโคเดอร์มานะครับผม ผมใส่ทุกๆสิบวัน ถ้าเริ่มเริ่มจากวันที่หนึ่งอย่างเช่นหนึ่งหนึ่งธันวาคมปุ๊บรอบที่หนึ่งผมใส่ ผมใส่ ใส่ปุ๋ยวันที่หนึ่ง อีกสิบวัน ผมใส่วันที่สิบผมใส่เป็นรอบที่สอง พอวันที่ยี่สิบ ผมใส่ เป็นรอบที่สามเท่ากับหนึ่งเดือนผมใส่อยู่สามครั้ง สามรอบหนึ่งเดือนใส่สามรอบ จบนะครับในเดือนนั้นพอวันที่หนึ่งผมก็เริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง เดือนละสามรอบสามรอบปุ๋ยปุ๋ยถามว่าปุ๋ยผมใส่เยอะไหม ไม่เยอะนะครับดูใต้คนเรียนเนี่ย นี่เป็นปุ๋ยอันนี้ปุ๋ยขี้วัวผมใส่อยู่ประมาณ สามสี่ กำมือนะครับนี่บี้ มันก็แตกย่อยสลายแล้วตอนนี้ เนี่ย เนี่ยผมใส่รอบต้นผมใส่นี่ก็คือ ปุ๋ยขี้วัวผมมันมีเชื้อ เชื้อราตาไตรโคเดอร์มานะครับผมอยากให้มันอยู่ใต้โคนเรียนเนี่ยผมหว่าน ชิดติดกับต้นเรียนเลยพูดง่ายๆเพราะรากเรียนมันอยู่อยู่บริเวณนี้อยู่ใกล้บริเวณนี้ผมก็ใส่ใส่ในใต้โคนเรียนเลยเพื่อ เพื่อ เพื่อให้ไตรโคเดอร์มาเป็นรา คือ ไปเป็นการรักษานะครับป้องกันการรักษา เชื้อราเรื่องที่สองเชื้อรา ไตรโคเดอร์มามันจะมากับปุ๋ยนะครับทุกๆสิบวันของผมคือพูดง่าย ไตรโคเดอร์มาตรงนี้มันจะมากับปุ๋ยหมักผมนะครับผมเพราะผมผสม ผสมไตรโคเดอร์มาสดเข้าไปกับปุ๋ยนะครับ มันจะมากับปุ๋ยทุกสิบวันเรื่องเชื้อราตรงนี้คือเรื่องที่สองการกำจัดเชื้อรา ภายใต้โคนเรียนในดินนะครับคือป้องกันรักษาคือเขาเรียกว่าเอายามาใส่ ทุกๆสิบวันจะมียาไตรโคเดอร์มาทุกๆสิบวัน มาถ้าสมมติว่าไอ้ราไตรโคเดอร์มาเก่า มันอายุ เขาเรียกว่าอยู่ได้ไม่นานมันก็ตายมันก็แก่มันก็ตายมันก็อ่อนแรงลง ประสิทธิภาพลดลงไตรโคเดอร์มาจำนวนเขาเรียกว่า มันก็จะลดลงตามสภาพเขาเรียกว่าตามอายุ อายุ ของไตรโคเดอร์มามันจะมีอายุของมันอยู่ราทุกชนิดนะครับ แต่เนี่ยมันมากับปุ๋ยผมทุกๆสิบวันตัวใหม่ก็มาสิบวันตัวใหม่ก็มาตัวใหม่ก็มาปุ๊บ เขาเรียกว่าถามว่าไตรโคเดอร์มาตรงนี้ ที่เห็นใต้ทุเรียน มันเป็นการป้องกันนะครับ ถ้าจะรักษาตรงนี้ถ้าทุเรียนเขาเรียกว่าเป็นโรครากเน่า รากเน่า เป็นแผลเยอะ รากเน่า มันพร้อมที่จะตายแล้ว จะมียาวิเศษดีกว่าไตรโคไตรโคเดอร์มาตรงนั้นเอามารักษา มันก็ไม่หายนะครับถึงหาย ปีต่อไปมันก็กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมแต่ถ้ามีไตรโคเดอร์มาเข้าไปอยู่ไปรักษาตรงนั้นให้ตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบนี้ เนี่ยเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ ไม่ให้ต้นทุเรียนเป็นโรคพูดง่ายๆบางคนคิดว่าเอาเอามารักษานะครับใครที่มันเป็นเป็นโรคเยอะ ข้างล่างรากเน่าเราก็ไม่รู้ว่ามัน รากรากรากมันตายไปขนาดไหนแล้วบางครั้งรักษาปุ๊บอาจจะเหลือครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอาจจะหากินได้มันก็เขาเรียกว่ายืดอายุของต้นทุเรียนไปได้แต่ว่าผลผลิตมันก็ให้ไม่ดีนะครับผม ใช่ไหมครับ แต่บางคนต้นตายแล้วก็ยังรักษาเสียเงินเสียทองไปเยอะแยะนะครับผม ผมว่าถ้าถ้าเรา เขาเรียกว่า เนี่ย ป้องกันตั้งแต่ต้นเล็กๆต้น ต้นเล็กนะครับ มันจะดีกว่า จริงจริงไหมครับผมถ้าเราป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรารักษาป้องกันเอา หายังไงก็ได้เอาไตรโคโนมามาทุกๆเดือนเดือนละครั้งสองครั้งหรือจะเอามาลดทางดินตรงนั้น ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยแต่มากับปุ๋ยจะง่ายง่ายหน่อย คือใส่ปุ๋ยแล้วได้ไตรโคไตรโคเดอร์มาด้วย โอเคนะครับผมต่อไป เรื่องเรื่องที่สามตารางหญ้าทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยหญ้าเนี่ย อันนี้จะสิ้นเดือนแล้ว ตอนนี้ไม่เข้าแล้งหน่อยหญ้ามันเขาเรียกว่า ไม่ค่อยยาว ไม่เหมือนหน้าฝนหน้าฝนจะยาวเร็ว ตอนนี้จะสิ้นเดือนปุ๊บจะเข้ารอบตัดหญ้า สั้นขนาดนี้ก็ต้องตัดนะครับเพราะว่า ถ้า เข้ารอบตัดหญ้าเสร็จแล้วเราไม่ให้คนตัดหญ้านี้คนตัดหญ้าก็หายากนะครับ คนตัดหญ้านี้ก็หายาก ถ้าเขาเขารอบตัดหญ้าตรงนี้ไม่ให้เขาตัดเขาก็ เขาเรียกว่าเขาไม่มีเงินใช้ เวลามีความจำเป็นไปเรียกเขามาให้ตัดยาวเฟื้อยเลยตรงนั้น ตอนที่เข้ารอบทุกๆสิ้นเดือนแล้ว ยังสั้นอยู่ไม่ยอมให้เขาตัด เขาก็จะไม่มาตัดนะครับ เพราะว่าถ้าเขามาตัดทุกเดือนทุกเดือนประจำเป็นกิจวัตรประจำวันเงินจะเข้าวงรอบของเขาตรงนั้นเขาก็จะมาตัดให้แต่ถ้าแต่ถ้ายาวแล้วเข้าไปสองเดือนหรือว่าเดือนครึ่งมันยาวกว่านี้แล้วเรียกมาตัดปุ๊บเขาก็ว่าอืม ยาวมากแล้ว น้ำมันเขาตัดเขาก็ใช้น้ำมันเยอะ เขาบอก สิบบาทไม่คุ้มเลยเห็นไหม บางครั้งหน้าฝนมันก็ยาวเร็วพอหน้าแล้งมันความยาวมันก็ไม่เร็ว แต่มันเข้ารอบเดือนต้องให้เขานะครับผมตรงนี้เพราะความอยู่รอด เขาเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับผม สามเรื่องเรื่องหญ้า การตัดยงตัดหญ้านะครับวงรอบมัน แล้วหญ้าล่าหญ้าหญ้าอยู่เขาเรียกว่าเนี่ย อก อกเรียนนะครับระหว่างช่อง ตัดจะดีนะครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า สะสมพวกมลงแมลงเวลาเรา ฉีดพ่น ต่อไป ข้อต่อไปคือ การกำจัดแมลง ถ้าเราใช้เคมีหรือว่า จะใช้เคมีหรือว่า น้ำหมักชีวภาพ หรือยากำจัด เชื้อราที่กำจัดแมลงตรงนั้นถ้าเราฉีดพ่นตรงนั้นนะครับต้องมีนะครับตารางตรงนี้ใครจะใช้เคมีก็ได้ใช้ชีวภาพก็ได้หรือจะใช้รา เพื่อกำจัดแมลงตรงนั้นก็ได้ ต้องมีตารางการกำจัดฆ่าแมลงด้วยนะครับผม นี่พูดถึงหญ้าพวกนี้แต่ถ้าเราฉีดยาฆ่าแมลงตาม ตามต้นเรียนปุ๊บแต่หญ้าพวกนี้เราไม่ได้ฉีด แมลงมันก็จะลงมาหาหญ้าพวกนี้ถ้าเราไม่ตัดนะครับ มันจะมาแอบอาศัยแอบแฝงตรงนี้ มันก็รอเขาเรียกว่า รอรอยาจากต้นทุเรียนหมดหมด หมดคุณภาพ ปุ๊บมันก็จะเข้าไปหาต้นเรียนก็จะบินเข้าไปหาต้นเรียนไปกินต้นเรียนนะครับผม แต่ถ้าเมื่อไหร่หญ้าพวกนี้มันเตียนนะครับรอบอกปุ๊บ ในสวนนี้มันก็ไม่อยู่ไม่มีอาหารให้มันกินนะครับ มันก็จะไปหาเข้าป่าไม่เข้าป่าก็ไปสวนอื่นสวนที่มีทุเรียนใกล้เคียงที่ ที่เขาไม่ได้ฉีดยากำจัดฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะครับผม เห็นไหมครับ มันสัมพันธ์กันหมดเลยตรงนี้นะครับผมหญ้าพวกนี้ผมไม่ได้ตัดเพราะว่าผม ผมเก็บไว้ให้วัวนะครับผมเพราะว่า ผมจะมาตัดอยู่พอมันยาวปุ๊บก็มาตัดอยู่ทุกๆวัน คือมาตัดกับเครื่องกับกับรถไถเก็บเกี่ยวหญ้าพวกนี้ ผมตัดอยู่ประมาณ เนี่ยให้วัวประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วหญ้าหญ้าพวกนี้ โอเคนะครับต่อไปเรื่องเรื่องสุดท้าย ยากำจัดแมลงก็พูดไปแล้ว เรื่องสุดท้ายคือ คือธาตุอาหารเสริมเนี่ย ธาตุอาหารเสริมเราต้องมีนะครับธาตุอาหารเสริมเราต้องให้ทางใบนะครับผม เพื่อเร่งในการเจริญเติบโต ไม่ว่าคุณจะให้ทางชีวภาพ เป็นน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลเอ่ยน้ำหมัก ผลไม้เอ่ย มีธาตุอาหารหมดนะครับผม เพราะเป็นทางชีวภาพปลอดภัยกับคนใช้นะครับ หรือจะเป็นทางด้านเคมีนะครับ ธาตุอาหารเสริมต่างๆมี ทุกธาตุอาหารเสริมตรงนี้ต้องมีต้องให้ให้มันนะครับผม คือทุเรียนเขาเรียกว่า ถ้าไม่มีธาตุอาหารเสริมตรงนั้น มันเขาเรียกว่าการโตเขาเรียกว่าไม่ทันกินนะครับผม ไม่ทันกิน เราต้องมีธาตุอาหารเสริมให้มันนะครับ แต่ถ้าใครดูแลครบหมดทุกอย่างตรงนี้นะครับผม ทุเรียนคุณจะไม่มีปัญหา ไม่เป็นโรค ไม่เป็นโรคนะครับนอกจากอุทกภัยน้ำทงน้ำท่วมหรือไฟมงไฟไหม้อะไรตรงนั้น ถ้าคุณมีการบริหารการจัดการดูแลสวนคุณทุกหนึ่งเดือนที่ผมพูดตรงนี้ ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับทุเรียนคุณจะสวย แล้วไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรค โอเคนะครับผมอีกอย่างหนึ่งผมขอเสนอแนะนำอีกทีหนึ่ง คนที่ใช้เคมีผมไม่ได้ ผมไม่ใช่ว่าผมจะ โจมตีคนที่ใช้เคมีนะครับเพราะว่า เคมีมันเป็นสุดยอดของธาตุอาหารตรงนั้นทำให้ต้นสวยงามใบเขียวต้นใหญ่เร็วนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับผม คือ ถ้าเปรียบเทียบกับ เอ็น ซี อินทรีย์มันจะทนทานนะครับ ถ้าใช้อินทรีย์มันจะทนต่อโรค ต้นไม้จะแข็งแรงกว่าใช้เคมีนะครับผมเอาตรงนี้ให้ไปพิจารณาเองนะครับ ถ้าบางคนถ้าจะให้ดีใช้อินทรีย์แล้วก็ใช้เคมีแล้วก็ร่วมด้วยกับอินทรีย์ ต้นจะโตและใหญ่และแข็งแรงมากจะทนทานต่อโรค ไปปรับการใช้ตารางใช้เขาเรียกว่า ใช้อินทรีย์กับเคมีร่วมกันตรงนั้น มันจะมีคุณภาพมาก ต้นคุณเขาเรียกว่า ต้นทุเรียนคุณจะไม่เป็นโรค ความโทรมอะไรต่างๆ แม้แต่ เป็นลูกให้ลูกออกมาแล้วตัดเกี่ยวลูกตรงนั้น ต้นของคุณก็จะไม่โทรมนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้อินทรีย์ร่วม เข้าด้วยเข้าด้วยตรงนั้นนะครับผมต้นต้นจะแข็งแรงนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือแนว แนวการปฏิบัติในสวนผมนะครับผม คือตารางในแต่ละเดือนที่บำรุงรักษา มันก็จะเป็นแบบนี้ ต้นก็จะโตลักษณะนี้ อันนี้เป็นการทดลองของผมสวนผมอยู่นะครับผม ถ้ายังไงก็ อีกหนึ่งปีค่อยมาดูกัน หรือว่าสองปี จากปุ๋ยขี้วัวผมทุเรียนมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายทอดผลการทดลองของแปลงสาธิตฟาร์มโคจ่าจำรัสวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ